พ่อเก็บแล้วบ่นี่
เก็บแล้ว
โอ้ ย้อนเก็บเอา ตูม
ในแตก ป้ายมัน
เนาะ
ในป้ายมันออกก่อน บัดนี้ก็มันก็ไล่ไล่ของมันเด้
อันอยู่ในเฮือนนี่เก็บหลายล่ะ
เฮือนเพิ่นก็เก็บแล้วว่าติ
โอ้ย แตกคราวเดียวเท่านั้นแหล้ว แฮงได้แดดจังซี่นี่เนาะ นี่คราวเดียวแตกได้นี่ มื้อนี้ละ คันบ่ทันมาเก็บยามมื้อเช้านี่ ยามบ่ายก็แตกได้นี่
นี่ที่นี่ล่ะ ปีกายบ่พอบ่บาท
เออ มันได้ฝน ได้น้ำ เขียวปึ๊ด คราวเดียว ดกอีกต่างหาก ดกหนา
เออ เอาไปให้ป้าต้อยเบิ่งแน่
เออ งามอีหลี กุหลาบก็กำลังสิแตกอีก
ขี้ดินไหลลงมาถม
เออ แม่น มีแต่พุ่มงามๆ อีหลีเด้ ตัดแต่งออกมาแล้ว พุ่มงามๆ อีหลีเด้
อันใดจะได้หมูจะหมูดอก ขวด
บ่ต้องรอให้มันบานตัวนี้เนาะ
บ่
โอ้
บานบ่ได้
โอ้
แต่บ่เก็บ เก็บช้ากว่านี้ก็ใหญ่
เออ
เอาบ่ได้อีก
เออ โอ้ เอาจังซี่ กำลังจุ่มๆ
กำลัง
ไปห้อย แหลมๆ ไปห้อยกำลังงามนั่น เต็มถุงละ